ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานเหล็กนะครับผม วันนี้นะครับจะเอาเทคนิคดีๆมาบอกท่านผู้ชมหรือว่า FC ของแคะแซะแงะก็แล้วกัน ก็นี่นะครับวันนี้นะครับก็จะเอาเทคนิคมาบอกกันจะๆเลยนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับพี่กดนะครับจะทำการผ่าเหล็กนะครับด้วยนะครับผ่าเหล็กนะครับอันนี้นะครับ ด้วยหินเจียนะครับหรือลูกหมูนี่แหละนะพี่กด
ครับผม
นะครับวิธีการใช้หินเจียหรือลูกหมูอันนี้นะครับ ถ้าใช้ไม่เป็นนะครับมันจะเกิดอะไรพี่กด
สะบัดและใบแตกครับผม
สะบัดแล้วใบแตกกระเด็นใส่เราได้นะ
ใช่ครับ
ครับเทคนิคและวิธีการดึงนะครับสำหรับใบตัวนี้นะครับพี่กดนะครับจะดึงแค่
นิดเดียวครับผม
นิดเดียวนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันเลยถ้าดึงอยู่แค่ตรงนี้เรา control ได้
ใช่ครับผมใบไม่สะบัดเครื่องลูกหมูเนี่ยจะไม่สะบัดใส่เราแล้วก็ใบไม่แตกโอกาสน้อยครับ
นะครับ แต่ถ้ามันมาถึงตรงนี้เกิดอะไรขึ้นพี่กด
อาจมีสิทธิ์กระเด็นใส่เราหรือใบแตกได้ครับ
สะบัดแตกใส่เรานะอ่ะดูเทคนิคเลยแล้วกันนะครับก็
ครับผม
ไม่พูดมากนะครับ ครับ ก็นี่นะครับก็อันนี้พี่กด
ครับผม
ทำไมถึงต้องยึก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 อย่างนั้น
ถ้าเข้าไปเยอะๆเลยบางทีมันอาจจะแบบมือเราไม่นิ่งมั่งแล้วก็เหล็กหนีบมั่งมันทำให้ใบแตกแล้วเครื่องกระเด็นใส่เรา
ไม่ให้มันเลยไปไกลนะ
ใช่ผมคือเราคุมได้ไงครับ
ซอยยิกยิกอย่างนี้นะโอเคนะครับต่อครับ ก็นี่นะครับ เรียบร้อยยังจับไม่ได้มันร้อนนะครับ ก็อันนี้พี่กดนะครับหั่นเป็นหยวกกล้วยเลยนะพี่กด
ครับผม
นะครับก็อันนี้เป็นความชำนาญใช่ไหมพี่กด
ครับ
นี่ครับก็จะผ่านะครับใช้ผ่าเหล็กแล้วก็มายัดที่หัวนี่นะครับผมก็เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแหละแค่แงะเอามาฝากนะครับก็ยังไงก็ฝากไปกดติดตามพี่กดในช่อง
ช่างกด DIY ครับผม
ช่างกด DIY นะครับผมก็ยังทำคลิปอยู่นะ
ทำครับ ช่วงนี้งานเยอะครับ
งานเยอะงานเร่งด้วยนะ
ครับผม
นี่นะครับผม ก็นี่นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแคะแซะแงะมาฝากกันแล้วกันเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ